สกายสู้ๆ
มาค่อนข้างเยอะนะฮะ สิบสี่แต้มนะครับ
คนแรกก็ทำไปเลยหนึ่งแต้มนะครับสำหรับ Shadow Eagle
ฟุตบอลเปิดแบบนี้ก็คือเห็นลูกหลบแล้ว
ปล่อย
หมดหวังไปเลย
ปล่อยเถอะ
ปล่อยเลยปล่อยเถอะ
จูเนียร์จะจ้างคริสคืนไหม จ้างมีสองพันครับได้ไหม
อย่าเรียกว่าจ้างแต่เรียกว่าให้เงินคืน อ่า น้องอีกโกรธอย่าไปโกรธน้อง
เร็ว
คุณวันนี้ครับ วันนี้ผมบอกเลยนะครับ มิตรภาพของเราจบกันแค่วันนี้ครับ เจอแน่เจอแน่
อ่าได้ได้ได้
ได้ครับผมแค่นั้นเลย
อ๋อ เอออย่าเล่นแรงนะกลัวเจ็บ
สุดยอดนะโอ้ยอดเยี่ยมทั้งสองทีมนะฮะ
โอเคนะครับเอาละครับตอนนี้นะฮะครึ่งแรกหมดนะครับไลนิ่งชีต้าสามและชาโดว์กับหนึ่งครับผม นะฮะเอาล่ะในช่วงพักครึ่งนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราจะมีมินิเกมกันนะครับผมดังนั้นขอให้ท่านที่มี wristband สีขาวนะครับ wristband สีขาวมา standby นะครับฟังยังไงแข่งกันอันนี้คือ จบเลยมิตรภาพนะฮะ
ไอ้
คือเขาบอกว่าอยากจะจบมิตรภาพครั้งนี้เพราะเขาอยากจะเริ่มต้นใหม่กับนานี้นะฮะ
มีคนฮอตมีคนฮอต
ประธานเจ้าที่บริหารบริษัท จี เอ็ม เอ็ม ที วีจำกัดนะฮะปรบมือดังอีกครั้งนะพี่ถา
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณพี่ถามากๆครับนะให้เกียรติมามอบเหรียญรางวัลและถ้วยรางวัลนะให้กับน้องๆนะครับ
ค่ะ ค่ะอย่างที่ได้แจ้งไปนะคะวันนี้นะคะยังไม่จบเพียงเท่านี้นะคะ Starlympic สองพันยี่สิบสี่ ของเรานะการแข่งขันกีฬาจบไปแล้วนะคะ แต่ว่าทุกท่านค่ะน่าจะรอคอยช่วงเวลานี้อยู่นะคะนั่นก็คือเป็นช่วงเวลานะคะความสุขนะคะมีโชว์นะคะเต็มๆเลยนะแทบจะเรียกได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตเลยค่ะคุณเร็วค่ะ
ถูกต้องนะ เดี๋ยวช่วงนี้เราให้นักกีฬาแล้วก็น้องๆศิลปินนะไปเตรียมตัว เพื่อในช่วงเวลาต่อไปนะในช่วงเวลาของโชว์นั่นเองนะครับ
ได้ค่ะไม่เอาคุณเลโอดิฉันเหงามากคุณดิฉันอยู่กันสองคนดิฉันหาคนมาคุยดีกว่า ไหนดูซิ คุณนิวเนี่ยเป็นนักกีฬา และคุณเตตะวันวันนี้เห็นมาเก็บภาพบรรยากาศเรายังไม่ได้คุยกับเขาเต็มตัวเลย
เออผมอยากคุยกับเขาวันนี้เขาไม่มาหาผมเลยนะฮะ
ค่ะ
คุณ คุณเตตะวันฮะแล้วคุณนิวฮะอยู่ไหนเอ่ย
อยู่ไหนคะเตตะวัน
คุณนิวคุณนิวอยู่ไหนเอ่ย
อยู่นี่จ้าอยู่นี่
เตตะวันและนิวสิริภูมิค่ะมา
สวัสดีครับอยู่นี่ครับ
มาหาหน่อยอุ้ยพ่อคุณ
เลย สวัสดีจ้า
อะไรอะไรเป็นอะไรฮะ
พกย่ามมาพกย่ามมา
ไม่เพราะว่าตรงเนี้ยแย่งเน็ตคนใช้แล้วเน็ตใช้ไม่ได้เลยต้องมีเน็ตส่วน
อ่า
อ๋อ
แย่งเน็ตคนใช้แล้วเน็ตใช้ไม่ได้เลยต้องมีเน็ตส่วนตัว
อ่า
อ๋อ
เป็นไงบ้างไม่คุณนิวเนี่ยเป็นนักกีฬา และคุณเตตะวันวันนี้เห็นมาเก็บภาพบรรยากาศในวันนี้เป็นยังไงบ้างอุ้ยอะไรคะอะไรกันคือนี่
น้องๆศิลปินนะไปเตรียมตัวเพื่อในช่วงเวลาต่อไปนะเป็นช่วงเวลาของโชว์นั่นเองนะครับ
ได้ค่ะไม่เอาคุณเลโอดิฉันเหงามากความสุขนะคะมีโวยนะคะเต็มๆเลยนะแทบเรียกได้ว่าเป็นคอนเสิร์ตเลยค่ะคุณเลโอค่ะ
ถูกต้องนะเดี๋ยวช่วงนี้เราให้นักกีฬาแล้วก็น้องๆศิลปินนะไปเตรียมตัวเพื่อในช่วงเวลาต่อไปนะเป็นช่วงเวลาของโชว์นั่นเองนะครับ
ได้ค่ะไม่เอาคุณเลโอดิฉันเหงามากคุณดิฉันอยู่กันสองคนดิฉันหาคนมาคุยดีกว่า ไหนดูซิ
นะ มา
โอ้โห ตัดง่ายๆเลยฮะคิกอินครับ
ตอนนี้รูปร่างกำยำของไฟ
อ้าวมา
เริ่มตัวใหญ่มากนาโดนนาโดนนาโดนขึ้นเตะนาเวนนาเวนแหมจ่ายย้อนหลังวินไปหน่อยเท่านั้นนะแม่
นันนนท์นี่ออกมาเล่นเองเหมือนใน
โอ้ ย มันจะไขว้ จะไขว้นะ
พยายามจะไขว้แบบ
อะไรไปแล้วแฟนคลับฮือไม่เอา ปกติจะมีการแยกกัน
ปกติเขาจะแยกนะพวกลายเซ็นเลย
อ่ะดูจังหวะนี้ก่อนครับ
นานี้เห็นโพสต์ยิงตกใจนะจับอก มานานี้สกายนานี้นะ
ผู้ตัดสินบอกว่ายังไงครับ
นะเอาละในช่วงพักครึ่งนะครับขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดนึงนะฮะเดี๋ยวเราจะมีมินิเกมกันนะครับผมดังนั้นขอให้ท่านที่มี wristband สีขาวนะครับ wristband สีขาวมา standby นะครับฝั่ง Lightning Cheetah นะครับ
ส่งเทพบุตรลงไปนะครับ
เดี๋ยวเพิ่มความกระชุ่มกระชวยขึ้นมาได้เยอะนะฮะ
วิน
And a friend who brings a refreshing phenomenon. Sky Nani Phenomenal FanCon, Saturday, fifteenth February twenty twenty-five, Union Hall, sixth floor, Union Mall, and World.
อ่ะน่าจะ
ปาด้าแล้วโอ้โห
ตุนเสบียงมาสักอย่างหนึ่งนะ อ้าวมาฟามา
มาแล้ววินหลุดนะ
ดูบูมครับบูมฟา นัน
นานี้
นานี้
นานี้ นานี้
นานี้
นานี้
น้องดิวดิวไป วินวิน
เจอวินวินแล้ว
วินกับบูมอย่าแย่งกันเองค่ะ
วินนะดูครับ
ไป
เฮ้ยมา
โตครับ
โตน้องวินน้อง
โตให้วิน
สวยครับ
วิน
วิน
แม่
วิน
วินยังยังสู้อยู่
วินยังแรงดีนะครับแต่ก็เป็นทางโค้ชอีกแล้ว เล่นเหมือนเป็น playmaker เลยครับ กลับมาตั้งข้างหลังมีวิลเลียมว่างนะครับ ไม่ให้ครับให้ไปข้างหน้า
ลูกออกไปนะคะระหว่างนี้ดิฉันขอประกาศนะคะ
ว่าไงฮะ
มินิแบตสามนะคะทีมสีขาวนะคะทีม Lightning Cheetah นะคะคนที่มี wristband สีขาวนะคะลงมา standby ได้เลยนะคะผู้โชคดีนะคะส่วนทีม
นี่แมทนะฮะ
Shadow Eagle นะคะผู้ที่มี wristband สีส้มนะคะลงมา standby เรียกได้เลยนะคะ
เปิดไกลมาโตให้วินวินจับ
น้องเว
นิดเดียวแล้ว
บูม
ยาวอเล่แกหาจังหวะไม่ได้ออกไป
บล็อกได้ดีครับวิลเลียมจังหวะนี้ เล่นมาหนึ่งสองมา
ขวาโอ้โหขาฉีกเลยปูขาฉีกอุ้ย
นี่หลังจากเปลี่ยนทีมลงมานะคะรู้สึกว่า
แสดงว่าวอร์ม
Shadow Eagle นะคะจะครองบอลได้เพิ่มขึ้นนะคะ
มาที่โฟร์
โค้ชฮะ playmaker และยิง
ไปใกล้ไม่เอาดูโฟร์เกิน
นานี้จับอกครับตกใจฮะนานี้เห็นโค้ชยิงตกใจฮะจับอก มานานี้สกายนานี้ฮะ
ผู้สินบอกว่ายังไงครับ ลองคิดขึ้นมาแล้วคิดอะไรครับเนี่ย
แม่พูดกันสิ
วันนี้เซนต้องสู้กับชินนะฮะ เซนต้องสู้กับชินนะฮะ แม่ เอาตอนนี้เตะมุมครับสกายครับ
นี่มา
ติดโตโตมาแล้วฮะ
โอ้มาแล้ว
ตีมาวินอยู่ด้านซ้ายโตมองหรือเปล่า
โป๊
โต
โอ้โห
โอ้ย
โตพุ่งตัว
เร็วเลยนะคะ นานี้สกายนานี้ยังยังไง
นานี้สกาย เจอกันหน่อยเจอกันหน่อย
ลบลบ
ผม
แล้วนนท์บอกนิ่มๆไม่เป็นไรเว้ยพี่
ขอพูดอะไรอย่างหนึ่งได้ไหมคะ บางทีกระเทยมองตามลูกบอลไม่ค่อยทันเลยค่ะ มันเร็วกันมากเลยค่ะ
อ้าวโฟร์โฟร์ฉีดยาติดบล็อกครับได้เป็นเตะมุมครับ